What's your vision?
สวัสดีค่ะ เจอกับไอรีเนาะค่ะ ช่องรีคนภูพานคือเก่าเนาะค่ะเนาะมานี่ไอรีพามากินนี่ค่ะเจียวเป็น หมักหม่อนนะคะเนาะหรือว่ามัลเบอรี่ เมียนบอกน้องมิว
มัลเบอร์รี่
นะคะลูกเพิ่น
ลูกหม่อน
บ้านไอรีเอิ้นหมักหมอนเนาะค่ะเนาะกับเจียวพริกอะค่ะพริกป่นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมา มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำลีเนาะค่ะนอนเจียว สำคัญสุกปันใดเลยค่ะเนี่ยมีลูกแดงพร้อมลูกดำพร้อมนะคะมาค่ะบัดนี้
ลูกใหญ่ๆ
อืม ขี้แขวเลย
เสียงอะไร
เด้อค่ะพี่น้อง มันจะออกเปรี้ยวแล้วก็หวานจังหน่อยนะคะเนาะ สองรสเนาะค่ะเนาะ มาพี่เอกินหมักหมักหม่อน
เอาเลย ได้จากไหนมาเยอะแยะ
แหนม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  มาพี่แล้ว ว้าวสากระโปรงสั่นเว้ย ไม่ไปแต่งสีเหลืองทำไมเนี่ย มาพี่เร็วเขากล้องเร็ว เร็ว สวัสดีจ้ายัง สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าพี่น้องก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า โอ้ <laughs> จ้าก่อนจ้าก่อน จ้า
มานี่มานี่
หมักมอนค่ะหมักมอน เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ลูกมันสีออกสองรสนะคะเนาะ มีวิตามินหมากล้ายเดียวค่ะหยุดหมากกันเนี่ย ดูเนาะ กินให้พี่น้องเบิ่งได้ไหม นี่ กินพี่น้องเบิ่ง จ้า จ้ากินพี่น้องเบิ่งเออ แซ่บบอ นี่ค่ะลูกนี้ แง้ม
มามัมมามัม
มัมยัง ไอรินตกใจ กินยัง อืมคือเลือดแถบเนี่ย อืม ก็คือเลือดเหรอ
อ่ะนี่อ่ะนี่
อืม
อืมโซดาอ่ะ
ไป พริกพริกเอาลูกนี้ จ้าก่อนจ้าก่อนจ้า จ้าแต่บ่กินจักเถื่อ
มาจับเสื้อนั่นน่ะน่ะอ่ะอ่ะ ชักไม่ออก
กินลงกินลงเบิ่งนะเจ้าของอ่ะกินลงเบิ่ง
มา มามัม มามัม ไปทางไหนไปละ
เจาะแมงมัน
ออกว่ะ
ออกนะ ออกแมงมันคาทั้งนั้นน่ะ
อ๋อ
ไอ้บอย
จ้า
ไอ้บอย
ใครเอ่ย
ลูกสาวป้าบอยนะ ที่ไหนมดมา
นี่ตัว ไปไหนเห็นตัวหมู่ อีแพนด้าไปไหนเห็นตัวหมู่ตายไปตัวละ
ฮะ
ตายไปตัวละ
เออ
เป็นนั่นนะเป็นโรค
อันน่ะกับลำไส้อักเสบนั่นน่ะ
แม่เนาะ
กินกับพริกไอ้นี่แซ่บเดียวค่ะ พริกป่นเนาะค่ะเนาะ กินกับน้ำบ่แซ่บเนาะ พริกน้ำอ่ะเนาะ ถ้าเป็นพริกป่นนี่ใส่น้ำตาลเป็นจังหน่อยค่ะก็ดีค่ะ มันสิออกสองรสค่ะหม่อน อืม แซ่บบ่ กิ้งกิ้ง
อืมลูกใหญ่ๆมาก มามัม
ลูกใหญ่ค่ะพริก
มามัม
นี่ไปเอามาจากบ้านใน ในลอยเนาะค่ะเนาะ
อืม เอาก่อน
จ้าก่อน อืม
จ้า
พักโยกกินก่อนค่ะ <laughs> อืม อืม
ด้า แพนด้า โซดาอ่ะ
โซดาเรียกโซดา
โซดา
ค่ะ กินกับพริกค่ะ ค่ะอยู่ ออกสองรส อืม มัน มันเปื้อนเสื้อผ้าอือหือ
โอ้
มันเปื้อนเสื้อผ้าตัวเองก็พวกกินน่ะ โอ้ปานเลือดเลยเนี่ยคิดว่าเป็นประจำเดือนเนี่ยเนี่ย เหมือนเลือดเลยค่ะ
ชนะไปไป
อ๋อ ม้าก็อยากค่ะ กินไหมน่ะ
ไม่กิน
อิ่มแล้วค่ะบัดนี้
ให้ผีเสื้อ
ตีเสือนางมันตีเสือ
ขอ ขอ ขอ
ให้น้ำมิ้วไป ค่ะลี่ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง มึงนะคะเปื้อนมือแล้ว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
บายบายบายก่อนบายบาย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
บายบาย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
บายใช้กล้อง
สวัสดีค่ะ
บายก่อนบาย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 ยี่ไหน
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บได้จุ๊บจุ๊บได้จุ๊บจุ๊บได้ จุ๊บไม่